Infinity File เสนอ ตอน 24 เจ้าฟ้าหญิงแห่งกรงทอง ชะตากรรมที่ไม่มีใครเลือกได้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Infinity File นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ หลังกำแพงพระราชวัง เรื่องราวของ 25 เจ้าฟ้าหญิงที่งดงาม แต่กลับต้องใช้ชีวิตโดยไม่เคยได้สวมแหวนแต่งงานแม้แต่ครั้งเดียว ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าเราเกิดมาเป็นเจ้าหญิงในเทพนิยาย เราคงจะได้แต่งงานกับเจ้าชายที่หล่อเหลา แล้วมีชีวิตที่มีความสุขตลอดไป แต่ในความเป็นจริงของประวัติศาสตร์ไทย เรื่องราวกลับกลายเป็นอีกแบบหนึ่ง ที่ทำให้หัวใจของเราเศร้าใจไปกับพระองค์เหล่านั้น รายพระนามทั้ง 25 พระองค์ พระราชธิดาที่ไม่ได้แต่งงาน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับพระราชธิดาทั้ง 25 พระองค์ ที่ทุกพระองค์ล้วนใช้ชีวิตโดยไม่ได้อภิเษกสมรสเลยแม้แต่พระองค์เดียว สิ่งที่น่าสนใจคือ พระองค์เหล่านี้ประสูติจากพระมารดาที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ระดับสมเด็จพระราชเทวี ไปจนถึงเจ้าจอมมารดา ซึ่งสะท้อนให้เห็นระบบการมีพระสนมมากมายในสมัยนั้น เริ่มต้นกันที่เจ้าฟ้าชั้นสมเด็จก่อนนะครับ 1. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าสุทธาทิพยรัตน์ กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์ พระชนมายุ 45 พรรษา เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สมเด็จพระปิตุฉาเจ้า สุขุมาลามารสี พระอัครราชเทวี เป็นพระราชธิดาชั้นทูลกระหม่อม หรือเจ้าฟ้าชั้นเอกพระองค์แรกในรัชกาลที่ 5 มีพระอนุชาร่วมพระชนกชนนีหนึ่งพระองค์ คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพิน กล่าวกันว่า พระองค์เป็นเจ้านายสตรีผู้มีพระสิริโฉมงดงามเป็นที่สุด และเป็นพระราชธิดาที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดปราน 2. สมเด็จพระราชปิตุฉา เจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร พระชนมายุ 54 พรรษา เป็นพระราชธิดาลำดับที่ 48 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสวลินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า เมื่อวันที่ 16 เมษายน พศ 2427 เป็นพระโสธรกนิษฐาภคินี ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามมกุฎราชกุมารพระองค์แรก เป็นพระโสธรเชษฐภคินี ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และเป็นพระราชปิตุฉา ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามหาอานันตมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 3. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเยาวมานนฤมล กรมขุนสวรรคโลกลักษณวดี พระชนมายุ 36 พรรษา เป็นพระราชธิดาพระองค์ที่ 11 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่พระอัคชายาเธอ พระองค์เจ้าอุบลรัตนารี กรมขุนอัควรากัลยา เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2416 เมื่อแรกประสูติทรงพระนามว่าพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าเยาวมานนฤมล 4. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจันทราสรัทวาน วโรลาลักษณะสมบัติรัตนกุมารี กรมขุนพิจิตรเจตจันทร์ พระชนมายุ 36 พรรษา เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่พระอัคชายาเธอ พระองค์เจ้าสาวภาคนารีรัตน์ 5. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ามาลินีนภดารา สิรินิภาพันนวดี กรมขุนศรีสัชนาลัยสุรกัญญา พระชนมายุ 39 พรรษา เป็นพระราชธิดาพระองค์ที่ 55 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่พระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราช เมื่อแรกประสูติมีพระนามว่าพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้ามาลินีนภดารา 6. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้านิพานภดล วิมลประภาวดี กรมขุนอู่ทองเขตคัตยนารี พระชนมายุ 49 พรรษา เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่พระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัตน์และต่อไปนี้คือพระองค์เจ้าชั้นต่างๆ 7. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีวิไลยลักษณ์ สุนทรศักดิ์กัลยาวดี กรมขุนสุพรรณภาควดี 36 ปี ประสูติจากเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ 8. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุฑารัตนราชกุมารี 58 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดามรกต 9. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสุวภักวิไลพันธ์ 57 ปี ประสูติจากเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ 10. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประเวศสวัสมัย 64 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาทับทิม 11. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศศิพงศ์ประภัย 53 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาจันทร์ 12. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบีเอตริสภัทรายุวดี 36 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาแสง 13. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพระพาพันธ์พิไล 63 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาพร้อม 14. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวรลักษณาวดี 54 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาสุด 15. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทรทิพยานิภา 68 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาชุ่ม 16. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาดิศัยสุริยาภา 72 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาอ่อน 17 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพิสมัยพิมมลศักดิ์ 55 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาเรือน 18 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเจริญศรีชนมายุ 38 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาแสง 19 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอรประพันธ์รำไพ 47 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาอ่อน 20 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเยาวภาพงษ์สนิท 49 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาหม่อมราชวงศ์เนื่อง 21 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทิพยาลังการ 42 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาแส 22 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสุจิตราภรณี 27 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาชุ่ม 23 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอัพพันตรีประชา 45 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาแส 24 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เหมวดี 79 ปี ประสูติจากเจ้าจอมมารดาเหม และทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นครับ ในความเป็นจริงแล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชธิดามากกว่านี้ แต่ทุกพระองค์มีสิ่งเดียวกันก็คือ ไม่มีพระองค์ใดได้อภิเษกสมรสเลยครับ เราจะเห็นว่าในจำนวนนี้บางพระองค์มีพระมารดาเป็นคนเดียวกัน เช่น เจ้าฟ้ามาลินีนภดารา กับเจ้าฟ้านิพานภดล หรือพระองค์เจ้าบีเอตริสภัทรายุวดี กับพระองค์เจ้าเจริญศรีชนมัย ที่ประสูติจากเจ้าจอมมารดาแสง ซึ่งแสดงให้เห็นว่า แม้จะเป็นพี่น้องร่วมมารดา แต่ชะตากรรมในเรื่องการแต่งงานก็เหมือนกันหมด สาเหตุที่แท้จริง กรงทองที่สวยแต่เศร้า แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับ เรื่องมันไม่ใช่ เพราะพระองค์เหล่านั้นไม่สวย ไม่น่ารัก หรือไม่มีคนมาสู่ขอนะครับ ปัญหาอยู่ที่ระบบมณเฑียรบาล หรือกฎของราชวงศ์ในสมัยนั้น กฎข้อแรก เจ้าฟ้าหญิงแต่งงานกับสามัญชนไม่ได้ แม้จะเป็นขุนนางชั้นสูงก็ตาม กฎข้อ 2 ถ้าจะแต่งงานได้ต้องลาออกจากฐานันดรศักดิ์ซึ่งหมายความว่าต้องสละสถานะเจ้าฟ้าและออกจากวัง กฎข้อ 3 แต่งงานได้แค่กับพระเชษฐาหรือเชื้อพระวงศ์เท่านั้น แต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 เชื้อพระวงศ์ที่เหมาะสมมีจำกัดมาก และที่สำคัญที่สุดในยุครัชกาลที่ 6 เป็นต้นไป การแต่งงานระหว่างพี่น้องไม่เป็นที่นิยมแล้ว เพราะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงศึกษาจากต่างประเทศ ทรงเข้าใจผลเสียของการแต่งงานกันในสายเลือดเดียวกัน ชีวิตภายในกำแพง ความเหงาที่ไม่มีใครเห็น ลองนึกภาพชีวิตของพระองค์เหล่านี้ดูสิครับ เช้ามาตื่นขึ้นในพระตำหนักที่หรูหรา มีข้าราชการมากมายคอยรับใช้ อาหารการกินอร่อยๆ เสื้อผ้าเครื่องประดับล้ำค่า แต่เวลาเงียบๆของค่ำคืน เวลาที่อยู่คนเดียวกับตัวเอง พระองค์เหล่านั้นคงจะมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วคิดถึงชีวิตที่อาจจะเป็นไปได้ ตั้งแต่พระองค์เจ้าเหวดีที่มีพระชนมายุ 79 พรรษา อายุยืนยาวที่สุด ไปจนถึงพระองค์เจ้าสุจิตราภรณีที่อายุเพียง 28 พรรษา อายุน้อยที่สุด ทุกพระองค์ล้วนมีเรื่องราวของความเหงาและความว่างเปล่าในด้านความรักเหมือนกันหมด เจ้าฟ้าสุทธาทิพรัตน์ที่ทรงดำรงตำแหน่งราชเลขานุการินี ฉลาดเฉียบคม แต่ก็ต้องใช้ความสามารถทั้งหมดไปกับเป็นเลขาของพระบิดา แทนที่จะได้ใช้ดูแลครอบครัวของตัวเอง เจ้าฟ้านิพานภดลที่เคยใกล้จะได้แต่งงานกับพระเชษฐา แต่ถูกปฏิเสธ เพราะพระมงกุฎเกล้าไม่ต้องการเอาน้องสาวต่างแม่มาเป็นเมีย ความเจ็บปวดในใจพระองค์คงจะลึกมาก บทเรียนแห่งประวัติศาสตร์ เรื่องราวของ 25 เจ้าฟ้าหญิงเหล่านี้ สอนให้เราได้รู้ว่า การเกิดมาในฐานะที่สูงส่ง ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสุขในทุกเรื่องเสมอไป บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นพรที่ยิ่งใหญ่ กลับกลายเป็นกรงทองที่ขังความฝันและความปรารถนาของเราไว้ พระองค์เหล่านี้มีทุกสิ่งทุกอย่าง ยกเว้นสิ่งที่ผู้หญิงทั่วไปในสมัยนั้นถือว่าสำคัญที่สุด นั่นคือ ครอบครัวและความรักที่แท้จริง พระองค์เหล่านี้ใช้ชีวิตอยู่ในวัง ท่ามกลางความหรูหรา แต่จิตใจกลับเหงาเศร้า เหมือนดอกไม้ที่บานสะพรั่ง แต่ไม่มีใครได้มาดมกลิ่นหอม เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ผมหวังว่าทุกท่านคงชื่นชอบกันนะครับ ผมดีใจมากครับ ที่ได้นำเสนอและแบ่งปันเรื่องราวที่มีคุณค่าเช่นนี้ ถ้าหากท่านอยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษ มีคำติชม หรือมีข้อมูลอื่น ๆ ที่อยากเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับ ผมยินดีและดีใจที่ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกท่านครับสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราววันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆคนอื่นๆ ได้ฟังกันด้วยครับ แล้วที่สำคัญเลยครับ กดติดตามช่อง Infinity File ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ข้อคิดสำหรับวันนี้ก็คือ ไม่ว่าเราจะเกิดมาในฐานะใด ความสุขที่แท้จริงมาจากการได้เลือกชีวิตของตัวเองครับสำหรับวันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องราวใหม่ๆ ที่น่าสนใจอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ